ครับพักสองครับช่วงสองอีกครับ ให้การเก็บเห็ด อันนี้เห็ด เข่าครับเห็ดเผึ่งเขาครับพี่น้อง ดอกสวยด้วยครับ นี่ครับพี่น้องดอกใหญ่
บ่เห็นจ้ะ
ครับมันๆครับพี่น้อง ไปแล้วครับเห็ด ละโงกเหลืองครับพี่น้องเห็นหายากโอ้ละโงกเหลืองก็ได้เนี่ย โอ้ ละโงกเหลืองครับ นี่ครับละโงกเหลือง
หายากอีหลี
สวยปะครับอันนี้ดอกแรกครับ เอาไว้ได้ตุ๊กตา เพิ่มอีกครับพี่น้อง เอาดอกใหญ่ก่อน นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งโอ้มันดันอัน ดินกันมารูปลักษณ์มันเลยบ่งามบันได โอ้ ผมดูรูปลักษณ์เลยบ่งามบันได แต่โอเคครับ ได้ดีที่เขา เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง งามเอาเงี้ยนะ เอาเจ๊ได้เห็ดเพิ่งเขาดอกไงเลยครับ
ไปหาเบิ่งว่ามันมีเห็ดละโงกอีกบ่
เอา เอาเอา อีกดอกหนึงครับพี่น้องพันนี่เบิด อีกดอกหนึงมีซอกหินครับพี่น้อง เห็นบ่ละกล้อง นี่ครับ ครับไม่ได้นี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองหน่อยๆครับ นี่พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองครับ
ขาท้วนเลยนี่พี่น้อง
อืมย่างขึ้นนี่ครับ <laughs> ย่างขึ้นยังเห็นเห็นชื่อเขา
ย่างไก่แต่ย่างขึ้น
งามครับพี่น้องเห็ดเพิงเขาดอกนี่สองดอก โอ้อยู่น้ำกันครับพี่น้อง เพิ่นได้เห็ดละโงกหลายเขากะ เอาเห็ดเพิงเขานี่แล้วปะ สองดอกครับพี่น้องงามๆ เห็ดละโงกครับพี่น้อง เห็ดละโงกอีกดอกขึ้นดอกเดียวอะ เป็นไข่ครับเป็นไข่ ไข่ใหญ่ ไข่ละโงกครับพี่น้อง กำลังขึ้น นะครับ
ไข่เดียวอีหลีล่ะ
ดอกใหญ่อยู่ดอกนี้ พี่น้อง เห็ด เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้องครับหน้าหมาอยู่ฝั่งทางนี้ แต่เขาพี่น้อง
เห็ดเหลืองแบบว่างามเนาะ
ครับครับเสียงคนมาครับพี่น้อง คน นี่ครับ ละโงกเหลือง ขีดมันหลายมันจะติดโอ้ ดอกหนึ่งครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง มันหมาน นี่ครับ งกเหลืองครับขีดินลายนิดหน่อย เห็ดละโงกพี่น้อง ละโงกบานครับมีดอกเดียวปะ
ใคร
ครับงามบ่พี่น้อง ดอกใหญ่ บานสะพังครับ เก๋น้ำหาใคร แต่บ่มี เห็ดละโงกอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดละโงกอีกแล้วหนึ่งดอกครับพี่น้องดอกใหญ่มาดอกนี้ดอกสวย ดอกสวยเลยพี่น้องดอกสวยเลย หากใหม่ตัวนี้ ว้าดอกสวยเลยพี่น้อง
ใบตองปิดไว้ให้เฮาบ่
อืมบีตองปิดไว้ให้
ปิดถนนวะ
เดี๋ยวเลยครับพี่น้อง ครับดอกงามครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับ เอา ถึงเวลาพักกินข้าวแล้วพี่น้อง เตรียมอาหารการกิน เป็นไดมาเก็บเห็ดเห็ดแล้วกินทั้งผู้พร้อม มาฐาน
เรื่องกินเรื่องใหญ่เนาะ
ผู้อื่นเขาเฮ็ดเขาเก็บแล้วเขาก็หนีกลับบ้านเขาของเล่นเซ้ย
บ่ฟ้าวเนาะ ก็ก็กินข้าวไปเขาเก็บบ่ทันน่ะครบซุป่าอยู่บุย
บุย
แล้วเมื่อเขาไปหัน จนเขาไปหิวมา จนอิหยังก็เต็มตา
เห็ดเขา เต็มตาเห็ดละโงกเต็มตา
เจ้าของนี่ก็สร้าง ไผฟ้าวก็ฟ้าวไปโลด
เมนูมีหยังแหน่มื้อนี้
ง่ายๆ
อิหยังมีเนี่ยเมนูง่ายๆ
ปิ้งปลาสองโตผู้ละโตเฮา
ปิ้งปลา
ทอดไข่สามฟองสามฟองพร้อมเด้
ทอดไข่
เอามันคือสิไปเหลือซ้ำนั่นมันหยอ
เอามันห่อเขา กล้วยครับแล้วก็ตำบักแตงครับฮะ ตำอยู่บ่มื้อนี้
ต่ำคือเก่า
ตำคือเก่า
อย่าว่าต่ำเถอะ
ฟังได้ตำคือเก่า ครับเอาเตรียมกับข้าวครับเตรียมเฮ็ดแนวกินกิน
ว่าเผ็ดก็กินน้อยกลับ ใส่บะเขือเทศใหญ่นี่ล่ะ ใส่หลายบ่
กูว่าโอ้เย่ น้ำปลาต้องเป็นคนๆวะ
บ้าติบ่ได้คนดอก
ปลาร้าครับ เข้มเข้มเข้ม โอ้
แต่อันนี้สิเข้ากว่า
เขาบอกแตงว่าได้ตำยากเด้
ลืมเอาช้อนมาซดเด้
โอ้สอนกับว่ามีบ่ให้รถมีบ่เนาะ
ลืมแหม
พอแล้วมันสิมุนโอ้ยชิมมือ
น้ำมูลตัวมันแสบ
เพียงเดียวชิมมึงเด้อ
<laughs> ชิมบ่เอาได้ดอก ออกอีก
พี่ก็บ่แตก เป็นได
เอามาเป็นพ่อหรือเปล่า
เอาทันแซ่บกับพ่อเนาะ เสียงรถยังขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ขอป้าแดกอีกด้วยนะ
เหลืออีกนิดหน่อย เออผู้ใดเนาะบัดนี้
อยากน้ำเฮาได้เนาะบัดนี้ กินเท่ากินเขา
ได้พ่อแกงนี่แหละครับ
ได้แกงด้วยจ้า
เฮ็ดหยัง
เห็ดโงก
ไม่ได้จ้ากินเขา
อะโถได้พอเสียง
ได้พ่อแกงแล้ว
ปลาไปหาปลาไหนน่ะ
นี่แหละครับ
ปลานี่แหละจ้า
ตาตาดนี่แหละ
ปลาหยังก็
ปลานี่ละปลาตาดนี่ละ
นี่แล้วตาลน้ำตาลนี่ครับ
อ๋อน้ำตาลน้ำนี่ติ
ลงแปลงใส่พูด
จ้า มาสวยๆดอก
มึงไปใส่เบิดนี่น่ะ
มากันซ้ำนี่แหละ
น่าซ้ำนี่แหละครับ
อ๋อสองคนน่ะ
น่าสองคน
อืม
สองคน
อันนี้ของอาม่าป่ะครับนี่ เอาพอละ
เอาเอาใส่ไหมแม่
ว่า
โอ้ย หันมือนี่เขามีตลาดได้พี่น้อง
โอ้ย
แต่พิษแต่ว่าเขาบ่ได้เอาซ้อนมาสด
พูดนะ แซ่บแซ่บแซ่บเอากินเขาครับกินเขาพี่น้องลุยลุยลุยเข้าไปในมือนี่ นี่แหละกินรส ต้องสดหัวมันแหละ
ซ้อนก็ว่าเอามา
ย่ำนั่นค่อย
โหบอะ
เออ
อะไรคือโหบ
เขาครับ เข้ามาหาให้เขากินปลากินไข่ ย่ำไปหาปลากินเห็ดกินปู
กินปลาเฮ้อ
อืมสั่งไม่มีอ่ะ
แซ่บค่ะ ไอ้เด้ ไม่เป่า ว่าตายดอก
ต้องใบเก๊ๆ
ทำความสะอาดนะ
จ้า
ทำความสะอาด
โอ้ยหัวเก่าเลยพี่น้อง
ใบบักม่วง
อืม สดจำแตมพี่น้อง มีอีกตอนนี่บอกตอนมา อืม
แซ่บค่ะก็ตำในโคกอีก มันเป็นว่าเมื่อยของหิวเด้ แซ่บอีหลี
อยู่บ่ได้ยืนในบ้านมันถึงแซ่บละ เพิ่มพลังครับเดี๋ยวนี้ต่อ อืมง่ายเลย
อุ้ยยังบาด หลังมือใหญ่ มา แมง หลังมือบาดเหรอ ยังนอกบาดนี่ เขาติดบาง แห้งกินยากลำบากแห้งแสบจ้ะ
น่าพี่น้องกินข้าว ไม่สอนเด้อ
เขารู้แล้วล่ะ
เอา เอากินข้าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยลุยต่อเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดผึ่งเขาครับพี่น้องได้เห็ดผึ่งเขาแล้วหลังจากกินเขามาครับ โอ้ เห็ดผึ่งเขาครับ ฝนตกซะเนาะดอกแรกแห้งมัน หลังจากกินเขาครับพี่น้อง ยานฝนตกก่อนอยู่นี่ ลุยต่อครับ เห็ดผึ่งเขาดอกใหญ่ครับดอกใหญ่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องครับดอกเดียว ปึ๊บโอ้โห ดอกใหญ่พี่น้อง ขากระเงาดอกกระใหญ่ งาม เห็ด เพิ่งเขาพี่น้อง ดอก
ขาก็งามบัดนี้
สวยๆ สองดอกงามๆขาแหน่นติ๊เลย
อืม
ขาแหน่นเปี้ยเลย พี่น้องเบิ้ง โอ้งามคักงามคัก สวยสวยโอ้มัน เอา พี่น้องอีกดอกนึงครับเกือบบ่เห็นครับนี่ เอ้ยยังสีมันดู งามคักเด้นี่
กลมกลืนเลย
อ่าลองดู
กับใบใหม่
พี่น้องครับ งามครับงาม ต่ออยู่ครับ หานบ่ พี่น้องครับบอกคนบอกก้นโคกครับ มาก้นโคกครับพี่น้อง หมากไงครับนี่หมากนี่โอ้ นี่แหละครับ ซิมครับซิม หมากก้นโคกพี่น้องกินได้ครับ เอาลุยต่อเก็บเห็ดครับ เขาอีกดอกหนึงครับสวยๆครับดอกนี้ครับพี่น้อง เกิดอยุ่ในซอก น้องเอ้ยดอกงามครับ คุณ พี่น้องเกือบซ้ำ เครื่องฝ่ามือไป ดอกใหญ่ครับดอกงามครับพี่น้อง มาอีกดอกหนึ่งแล้วครับพี่น้องเห็ดเพิงเขาโอ้สองดอกครับพี่น้อง เห็ดเพิงเขาครับพี่น้อง สองดอกสวยๆครับพี่น้อง โอ้งามครับ มาอีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง เห็ดเพิงข้าวอีกแล้ว ครับเห็ด เพิงนกยุงครับพี่น้อง หนึ่งดอกครับพี่น้อง เพิงนกยุงครับพี่น้องงามๆครับ ลุยต่อพี่น้องลุยต่อ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดเพิงนกยุงครับ ชับ
มันผ่านไปบ่มีล่ะ
นี่ครับเห็ดเพิงนกยุงงามๆครับพี่น้อง อีกชุดหนึ่งครับพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อน นี่ นะครับพ่อ ดอกไม่ใหญ่ครับดอกใหญ่เพิ่นเอาไปเบิดแล้วนี่นี่ใหญ่สุดแล้วนี่ที่ได้มือ ครับ เห็ดเพิงนกยุงครับงามๆปาดก่อนปาดก่อน ครับ สวยป่ะครับพี่น้อง มาทางนี้ครับ ดอกน้อยครับครับ
โอ้เป็นนอน
ดอกน้อยครับครับพี่ที่ใต้พี่ พี่ เอานอนเจาะเงาวะ แม่นอีหลีพี่น้องนอนเจาะเงา อืม พี่น้อง พี่ดอกหนึ่งครับ ครับหน่อยครับบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เอาเคลียร์นี่ ก็เอาไปมีเคลียร์ โอ้ไม่เศร้าจังใด
เอาดอกนี้ก่อนครับ ดอกนี้ก่อน นี่ครับงามบ่ เพิ่งอีกครับพี่น้องเพิ่งเห็ดดอกนี้พี่น้อง ดีคักดีเนี่ย ดูพี่น้องเพี่ มึงดูพี่ กระตายานเนาะ
เอาบ่ได้ก็ไปเห็นมันเนาะ
<laughs> กระตายานเด้อพี่น้อง
บ่ได้คือเห็น
ต้องเบิ่งดีๆก่อน <laughs> ยังไงล่ะ
สละ
นี่พี่น้อง โอ้ยมาแล้ว
ก็ไปเห็นมัน
โอ้อย่าเข้าไป <laughs> นี่ โอ้ดูพี่น้องขาเหี่ยวพร้อมมัน <laughs> งามบ่ สุดยอดเลยครับ <laughs> นะครับเบิ่งเห็ดครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยเห็ดเผิงนกยุงครับเจ้าใจ เจ้เพิ่น ซ่อมขามันครับ นี่ครับมันเกิดพี่น้องมึงดู ต้องป้องแตงแปงอยู่ มึงดูพี่พี่น้อง เฮ้ย ครับกำลังงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้ยนี่กำลังออกแหวงดู ตะเปาะอยู่ นี่ครับมึงดู
ปิดไว้
โอ้พี่น้องอีกดอกหนึ่งอยู่พุ่น
แล้วแท้ ก็อยู่หัวแท้วะ
โอ้มันเหยียบแล้วบ่
ฮะ เอากระตาตั้งไว้บังไหม
นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง
ได้
เหยียบ
โอ้ย
เอาเก็บเลย เก็บยากนิดสักหน่อยครับ
เฮ้ยนี่มันต้องได้จังสี่อยู่แล้วเห็นบ่ ปาดขาถิ่มตั้งหลายมึงดู
อ้าวคือเกิดดีแท้
นี่พี่น้อง
งามป่ะครับ นั่นดอกหนึ่งครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับดอกหนึ่ง
อืม เขาอยู่ลอกเดินได้บัด
อยู่ในใต้หิน แม่นบ่ผุด บ่แม่น
สิเด้อตาดีโพด
เอา
ตัวพ่อสีไก่กือมันเฝ้าเนาะ
ให้แบงคือโซดู โอ้ กำลังทำงามครับ นี่เบิ่งเห็ดครับ เห็ดอีกแล้วนี่ไหม
เฮ้ย โอ้บ่แม่น
เอากินได้อยู่
มันกินได้อยู่แต่ว่ามันเฮ็ดเผิงสละงอง
เอิ้นเห็ดหยังครับนี่
จักเฮ็ดหยังแล้วซุ่มนึงเอิ้นเฮ็ดปลายฝน
เพี้ย มกกระแซบด้วยนี่
แกงกระแซ่บคือกัน
พี่น้อง ดูพุ่น งามบ่พี่น้อง อุ้ยเนี่ย ครับพี่น้องอีกดอกหนึงครับโอ้อยู่เป็นจุ่มครับพี่น้อง อยู่เป็นจุ่มเลย นะครับ เห็ดครับพี่น้องโอ้ดอกหน่อยเอาดูป่ะ สูตรมันคือเก่าแล้วครับพี่น้องก็ต้องเอาที่จริงบ่อยากเอาเด้ ครับ ครับพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง สี่ดอกน้อยๆครับ พี่น้อง นี่ ครับเห็ดผึ้งนกยุงคือเก่าครับ สองดอกน้อยๆครับ
เห็นเทื่อแรกนี่นี่
นี่ครับมาดูครับ งามครับ นี่ครับเห็ดต่อไปครับ เห็ดผึ้งนกยุงอีกแล้วพี่น้อง อือเกิดแบบนี้เลยครับนี่ ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่มุมนี้
ใส่ตรงกลางกระตาเนี่ย ใส่กระสอบอะไร
ดอกหนึ่งอยู่มุมนี้ครับ
โอ้ยหล่น
พี่น้อง
มันอยู่เหงาอะไรกันเนี่ย
พี่น้องนี่ครับ
มันเหงาของท่าน
นี่นะอยู่ในก็มีครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดโอ้ยดอกน้อยครับวะ
มันติดกันนะมันหลด
ติดกันครับเอามา กันผมเบเอาเขาเก่าเขาครับมัน น้อยก็จริงอยู่
โอ้ยมึงดู
ครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ เห็ดโอ้ หัวหลุดแล้วโอ้ย
ถึงแล้ว
พี่น้อง หัวหลุดครับพี่น้องโอ้ยออกมาหลุดนะฮะ หัวหลุด นี่พี่น้อง
ว่าไปห้องห้องสองสิเฮ็ดเป็นแนว
ดอกน้อยครับโอ้ย
จ้องที่ใส่สายตาอยู่นี่
นี่ครับ เห็ดครับเห็ด ดูพี่น้องเหี้ย ถ้ารู้มีคนเจ็บมืออื่นพอดีเลย
เป็นไปบ่ได้
นี่ครับ เอา
ดอกนี่ก็ว่าเอ้ยบ่แม่นดอกนี่
พี่น้องเบิ้งมีสิ่งเส้นหลอดอ่อน
เอ้า
มีสิ่ง ซ่อนเล่นอยู่ข้างใน
เดี๋ยวมาเห็นดอกเดียวเนาะ
ให้ว่าขอจะเปิดเบิ้งครับ จะเปิดเบิ้งครับค่อยๆเปิดครับเดี๋ยวมันสิหัก
เฮ็ดดอก
นี่พี่น้อง เปิดไปเท่าหน่อยครับ ดีครับพี่น้อง
ถ้าแม่นมันใหญ่ขึ้นเนาะ
พี่น้องครับ
คือเป็นตาสะอ่อน
พี่น้องครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง
พุ่น แม่นเบิดเลย
เห็นบ่พี่น้องเปิดได้เบิ่งครับ เปิดได้เบิ่งครับ โอ้หัก
มื้อเช้าเขาเจ้าก็สิได้จั่งซี้เด้เนาะซุมมาก่อนหมู่น่ะ
พี่น้อง
ว้ายเหลียวมาแล้วเห็นสองดอกนี่ ว้าย เดี๋ยวไปหาอีกกัน
เบิ่งให้พี่น้อง โอ้ สุดยอดบ่ครับ เก็บครับพี่น้อง เก็บเห็ด
สุดยอดคนตาดีเนาะ
โอ้ เผิงนกยุงครับออกเป็นชุดเลยมาเป็นชุดเลยโอ้ มาเป็นชุดเลยครับ มาชุดเลยครับ มาเป็นชุดครับพี่น้อง โอ้งะโอ้ ครับ มาเป็นชุดเลยพี่น้องเอ้ย สวยงาม เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ครับ แต่มันดอกไงนี่คือสีคักเนาะ มันดอกไงคือสีคักครับพี่น้อง มันดอกหน่อย เป็นครับ เชียนเอาครับพี่น้อง เป็นครับโอ้ย แต่ว่าดอกแง่กับกับบ่ท่านคนครับผมขึ้นมาสวย ขึ้นมากับบ่ท่านเขาเจ้าขึ้นมาตี ตีสี่ตีห้า ตอนนี้ซุ่มนี้ขึ้นมาเกือบสองโมงเกือบโมงหนึ่ง จังสิ กับบ่ท่านครับ ก็เลยมาพอซุ่มน้อยๆสิแหละครับ ซุ่มขึ้นใหม่ เป็นนกยุ่งครับ คนมาแล้วครับ ยินเสียงคนขึ้นมาแล้วพี่น้อง ว่าได้ซ้อมขาเลยซุ่มหนึ่ง ครับ โอ้ดอกสวยครับดอกนี้ครับ งามงามเห็ดเพิ่งนกยุงครับ
มาเล่มเขา
มาเรียบขี่เกาเขาเจ้าครับ จะได้แต่ดอกน้อยๆครับ ลุยต่อเฮา
หาต่อไป
ครับเบิ่งเห็ดครับ
บ่ได้เฮ็ด
ถือกล้องล่มทับครับพี่น้อง
แปว
มันหักจะโดนแล้วโอ้ยกล้องล่มทับ
บ่ได้เฮ็ดมีหัวจักเทื่อมื้อนี้
ดูพี่น้อง เห็ดว่ามีหัวครับ
มีแต่ไห้
เนี่ย
โอ้เสียดายแท้
เอาเอาดอกครับ
เอามีดต่อต่อเบิ่งมีหัว
เห็ดครับพี่น้องเห็ด
ว่ามันเหยียบเพิ่งเหยียบเพิ่ง สี่ดอกนี่นะต้นดอกนึง
นี่ครับหนึ่งดอกครับพี่น้อง สวยๆดอกต่อไปครับพี่น้อง
เด้อครับ
ดอกต่อไปครับพี่น้อง
มองใกล้ๆกันนะข้างล่างใบไม้นั่นล่ะ
นี่ครับ งามบ่พี่น้อง ที่บ่ชัด จะโฟกัสให้แน่ครับ กล่องบ่จะโฟกัสเลย
นั่นใกล้ๆกันเออเออนั่นน่ะ มันนอนมันนอน เออ
เห็นบ่พี่น้องบ่เห็นเนี่ยต้องใส่ นี่ครับ
มันเมื่อยหรือคนเมื่อย
อ๋อพี่น้อง
เฮ็ดนอนครับ
เห็ดนอนพี่น้อง นอนมา
หนึ่งดอกหนึ่งอยู่เงา
พี่ครับพี่น้องยังไงพี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง แห้งเหรอ จุดสีแห้งเหรอ นี่พี่น้อง อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเพิ่งนกยูงอีกแล้วครับพี่น้อง สวยๆครับ ครับ งามปะครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกอยู่ในนี่ครับ ง่ายๆครับพี่น้อง ครับนี่ สวยป่ะพี่น้อง หมอนลีอยู่ครับ สวยคักอยู่เด้เนาะ แต่มันดอกหน่อยนะครับ ดอกงามอยู่ ดอกงาม พี่น้อง งามเลยครับ ละโงกพี่น้องเห็ดละโงก ได้เห็ดละโงกอีกครับรอบบ่ายครับ ดอกงามๆครับพี่น้อง เอาอีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง สวย งามครับ มันกับมัน ลุยต่อพี่น้อง โอ้ขาว
เอาเลยบ่
ครับโอ้ยเห็ด เผิงนกยุงอีกแล้วครับ ลอดสายตาไปได้ก็เงินอยู่ได้นี่ อือ
เบิ่งมันขาดน้ำพี่น้อง ฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ทันเอาลงอีก
อืม เดี๋ยวมันค่อยหวาน มีอีกบ่
สองดอก
อืมสองดอกครับพี่น้อง งามเลย เห็ดผึ้งนกยุงครับ นี่แหละเห็ดของแท้เลยแซ่บๆเลยครับ มาแล้วครับเห็ดอันนี้ครับถามหา ถามหาอยู่บ่อยครั้งนะครับมาแล้วเห็ดเผิงซาดครับพี่น้อง เห็ดเผิงซาด อึ๊บนี่ อุ้ยดอกงามๆพี่น้อง
เอาบ่มีคนมาบ่
เห็ดเผิงซาดดอกงามๆเลยครับ งามไหมพี่น้อง เห็ดเผิงครับ
ไม่ว่ามันพอเฮ็ดผึ้งตับ
เห็ดผึ้งนกยุงอีกแล้วพี่น้องครับผมก่อนจะกลับบ้าน อีกชุด นี่ครับโอ้นั่นดอกสองดอกไปเห็นหอนเห็ดนี่ครับ
ก็เห็นปานนั้นตัวดอกหนึง
ใส่ พี่ครับพี่น้องอีกสองดอก พี่ครับ เห็ดผึ้ง นกยุงครับพี่น้อง สองดอกงามๆครับนี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ครับอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย <laughs> นานพี่น้องเอ้ยงามบ่ เป็นสามครับพี่น้อง
อุ้ยตายวายกรีบทำไมฉันเห็นดอกเดียว
สามดอกครับสวยๆครับ
สามเลยบ่
เห็ดเผือกนกยุงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขาเงาเงาอุ้ย ขาเงาครับ ชั่ว นี่ ครับ สวยครับสวยมากครับ รับไปครับเจ๊ พี่น้องครับสองดอกเลยครับพี่น้อง สองดอกเลยเออเออโอ้ดีดตายแล้ว สองดอกเลยพี่น้อง หนึ่ง สองนี่ครับ สองดอกครับ สองดอกพี่น้อง มีดน้อยกับเยื่อมเจ๊ ครับสองดอกงามๆครับพี่น้องผึ้งนกยุงครับ เห็นอีกแล้วพี่น้องผึ้งนกยุงครับ โอ้โหดอกอวบเลย อวบครับพี่น้องอวบดอกนี้ อุ้ยสองดอกเลย อยู่ด้วยกัน นี่ครับ สวยครับสวย ไปมันลุยต่อ เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกครับโอ้เห็ดละโงกมันมันเลยครับพี่น้องก่อนกลับบ้าน กลับบ้านแล้วพี่น้อง
กำลังเก็บเห็ดขมอยู่เห็นเห็ดละโงกเสย
กำลังเก็บหัวขม นี่ครับ เอา
เหยียบ
ใส่เหยียบ เห็ดละโงกครับ ส้มส้มไหมดู แบบนี้กลับบ้านแล้วครับ ช่วงสุดท้ายนะครับนำ เบิ้งเด้อครับเด้อติดตามเบิ้งแค่นี้ครับพี่น้อง นำเบิ้งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่า จะเอาคลิปหยังมานำเสนอครับ ขอบคุณที่ติดตามครับรับชมครับสองช่วงมื้อนี้นะครับกับเก็บเห็ดแบ่งเป็นสองช่วงเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับไปครับกลับบ้านครับ ฝนจะลงแล้วครับ ถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้องถึงบ้านแล้วครับพี่น้องครับลงมา จากคลิปสองคลิปที่เราถ่ายเบิ่งครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เด้อกด ติดตามนี่ครับเห็ด เห็ดละโงก ยุงแต่ก็เงี้ยเห็ดละโงกครับข้างเทิงก็จะเป็นเห็ด เพิงนกยุง คือเห็ดเพิงเขาครับ อันนี้เป็นเห็ดหนาขาวนะครับเห็ดแป้งเห็ดหนาขาว ก็มีเห็ดปวกน้อยนะครับ แล้วก็ เห็ดน้ำหมากนะครับพี่น้อง เห็ดตับครับเห็ดตับได้สองดอกครับพี่น้องคนอื่นได้หลายอยู่ เขาได้แค่สองดอก ได้บ่หลายเขาเจ้าเคลียร์เบิดแล้วเขาจะเอาเบิดแล้วเข้าไปบ่ท่านเพิ่นเนาะบ่เป็นหยังครับผู้ใดมานผู้นั้นก็มานไปครับ นี่ครับผลงานของเฮาครับ เต็มตาพอดีครับพี่น้องผลงาน นี่ครับ เต็มตาครับพี่น้อง งามครับ นำเบิงครับนำเบิงคลิปต่อไปได้พี่น้องเอออย่าลืมกดติดตามกดครั้งเดียวนะครับใครกดแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะครับเข้ามาติดตาม ถ้าใครไม่ได้กดมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะพี่น้องเด้อ นะครับเราต้องกดนะฮะ ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมครับขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามครับ เอาครับอย่าลืมคลิปต่อๆไปด้วยครับสิเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เอา คลิปนี้ไปแค่นี้ครับขอบคุณครับ